ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไป โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ นี่บรรยากาศตรง อนุสาวรีย์ชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะครับ เราจะเดินผ่านโรงพยาบาลราชวิถีนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเด็ก ถ้าเรามองเห็นตึกตรงนู้นสูงๆนะครับ ก็จะเป็นตึกโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ